หลังมีมาตรการผ่อนปรนให้โรงภาพยนตร์เปิดบริการได้เป็นวันแรกในรอบ 2 เดือน ทีมข่าว Thaibunterng ThaiPBS ไปลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศดูค่ะ พบว่าวันนี้คนดูยังบางตาอยู่นะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งยังไม่มั่นใจ มาดูลาดเลากันก่อนใช้บริการจริงเท่านั้น อย่างไรก็ตามค่ะทางผู้ประกอบการก็ยืนยันค่ะ ว่าโรงภาพยนตร์มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างเข้มข้นทั้งการตรวจคัดกรองตั้งแต่หน้าทางเข้า คือผู้ใช้บริการเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนนะคะ มีการตรวจวัดไข้แบบนี้ แล้วก็ต้องเว้นระยะห่างคือ social distancing กันอยู่ค่ะ ด้านการซื้อตั๋วเหลือให้เพียงบริการออนไลน์นะคะ และซื้อผ่านตู้โดยเจ้าหน้าที่เขาจะคอยอำนวยความสะดวกให้เท่านั้นค่ะ ขณะที่มาตรการรักษาความสะอาดภายในโรงภาพยนตร์หลังการฉาย มีการฆ่าเชื้อด้วยโอโซนก่อนทุกรอบฉาย เว้นที่นั่งระหว่างกันกำหนดทางเข้าออกที่ชัดเจน และให้ผู้ชมทยอยเข้าใช้บริการนะคะ จะได้ลดความแออัดที่จะเกิดขึ้นค่ะ ส่วนพนักงานเองเนี่ยที่ต้องให้บริการคนอื่นๆ พนักงานก็ต้องผ่านขั้นตอนเดียวกัน ใส่หน้ากากอนามัยและถุงมือกันตลอดเวลานะคะ มีการตรวจวัดไข้ ซึ่งหากพบว่ามีอุณหภูมิสูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียส จะถูกห้ามเข้าทันที ผู้ประกอบการยังบอกอีกค่ะว่าหลังจากนี้อีก 2 สัปดาห์ เชื่อว่าผู้ชมจะเริ่มมั่นใจมากขึ้น และน่าจะกลับมาใช้บริการกันตามปกติค่ะ